สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ส้มเอาพริกมาขายตลาดกัวเปียวประเทศฟินแลนด์นะคะ แม่ส้มบ่เคยเอามาขายตลาดค่ะพี่น้อง ลองเอามาเบิ่งนะคะเนาะ มาประมาณ 8 โมงครึ่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่ง หนาวหนาวค่ะ ตอนช่วงเช้านี่ 8 องศาค่ะ ตอนถ่ายอยู่นี่ 11 องศา แต่ว่าหลังเที่ยง ประมาณหลังเที่ยงฝนตกนะคะ ลมแรงมากพี่น้อง พริกเหี่ยวหมด <laughs> ขายได้อยู่ประมาณ 100 ยูโรนี่แหละค่ะพี่น้อง อากาศบ่ดีแล้วกะคนกะบ่กล้าซื้อ เพราะว่ามันหมดหน้าร้อนแล้วนะคะเนาะ มันเข้าหน้าหนาวแล้ว ไอ้นะ เข้าหน้า ไอ้ช่วงนี้หน้าใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะ กันยาหน้าใบไม้ร่วง ต้องเอาไว้ในบ้านริมหน้าต่างเนาะค่ะ เดี๋ยวไอ้แม่ส้มก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่ง ฝนหยุดตกไปประมาณเกือบชั่วโมงแล้วค่ะ ฝนเริ่มตกประมาณเกือบบ่ายโมงค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วก็ แต่ว่าลมแรงมากพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 3 ก็สิตกหนักอีกค่ะ แม่ส้มก็เลยจะกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆ มาเบิ่ง โอ้ ลมแฮง โอ้ย บักพริกตก <laughs> พี่น้องเห็นบ่ ลมแฮง เดี๋ยวแฟนจะมาฮับแล้วค่ะพี่น้อง ลมแรงมากเลย โอ้ย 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 ลม เดี๋ยวแม่ส้มก็จะเอาพริกไปให้ร้านไทยนะคะ มื้ออื่นพระเพิ่นมาค่ะพี่น้อง เอาไปร่วมทำบุญกับเพิ่น นี่ค่ะ เดี๋ยวแฟนก็จะมาฮับแล้ว ตอนบ่าย 3 นี่ ฝนตกหนักเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจั่งใดส่ำนี้ก่อนนะคะ บรรยากาศ อันนั้นพี่คนไทยขายบักไม้อยู่หั่น เพิ่นก็เก็บของแล้วพี่น้อง ลมแฮง โอเคนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ